แต่งหน้ากระจกไหมคะปอน
เดี๋ยวนี้ใครเขาพกกระจกกันค่ะพี่แนทยังพกกระจกอยู่เหรอ เอามากคือไม่เก๋เลยทุกคน เดี๋ยวนี้เขาไม่พกกระจกกันแล้ว เพราะว่าปอนมี Samsung Galaxy Z Flip ห้า เครื่องนี้นะคะ ปอนจะบอกว่าปอนได้จับตัว Samsung Galaxy Z Flip อะหลายรุ่นมากตั้งแต่รุ่นก่อนๆ ถ้าใครอาจจะโอเคพี่มีอยู่แล้วเคยใช้แล้วแล้วอยากจะเฮ้ยมาเป็น ห้า มันมีอะไรที่มันเจ๋งขึ้นบ้าง ปอนจะบอกว่ามันเจ๋งขึ้นเยอะมากสำหรับตัว Samsung Galaxy Z Flip ห้า เครื่องนี้นะ นอกจากความเก๋อะมันเป็นมือถือสมาร์ทโฟนของคนเก๋จริงๆอะเพราะว่าปอนว่านอกจากเป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอพับได้แล้ว บางคนเข้ามาเป็นอ c เซสซอรีในการแต่งกายด้วยเพราะอะไรรู้ปะทุกคนตรงเนี้ยอ่ะถ้าใครไม่เคยใช้หุยมือถือหน้าจอพับได้ มันจะพับแล้วมันหน้าจอจะเป็นอะไรหรือเปล่า มันจะพับขึ้นพับลงอ่ะ ดูตัว Gen ห้า ตัวนี้นะคะ ตัว Flip ห้า ตัวเนี้ย คือเขาพับได้สนิทแบบสนิทชิดเชื้อเหมือนญาติสนิทมิตรสหายของเราแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่กังวลกับการเฮ้ยพับมันจะนู่นมันจะนี่จะนั่น ตรงนี้เขาถูกพัฒนาขึ้นมาได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือความเก๋คนเก๋เขาทำแบบนี้กัน บางคนเขาเป็นอ c เซสซอรีเครื่องแต่งกายเลยคือทำแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่สนิทจริงทำไม่ได้นะทุกคน เก๋ไหมกรุบไหมน่ารักปะแบบเนี้ยแล้วความดีงามคือเขาจะมีเคสตัว Flip อะมันเก๋ตรงที่เขาจะมีเคสให้เราแบบสามารถตกแต่งได้ ความแบบติดนู่นติดนี่ติดนั่นเคสเขาก็จะมีแบบห่วงหิ้วตรงเนี้ยน่ารักมากแบบนี้ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างคือทำไมไม่ต้องพกกระจกรู้ไหมคะ คือหน้าจอด้านนอกตัวเนี้ยเขาทำให้มาใหญ่ขึ้นแบบใหญ่ขึ้นจริงจริงจริงจังจริงใจไม่จริงโจ้เลยทุกคน ใหญ่แบบสำหรับปอนนะปอนถือว่าใช้งานได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องเปิดเลยก็ได้ เพราะว่าปอนตอบไลน์ผ่านหน้าจอด้านนอกได้ ปอนเล่น TikTok ดู TikTok ผ่านหน้าจอด้านนอกได้ ปอนถ่ายรูปผ่านหน้าจอด้านนอกได้ทำได้ทุกอย่างเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านหน้าจอด้านนอกตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งหน้าจอด้านนอกตรงนี้ของเขา เขาพัฒนาให้แบบใหญ่แบบถือว่าใช้งานได้จริง ๆ แบบเนี้ย สามจุดสี่ นิ้ว เปิดปรึ๊บเข้ามาด้านในแบบนี้ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วไม่ใช่แค่หน้าจอที่ดีขึ้นนะ ตัว ซี พี ยู หรือว่าตัวชิปเซตของเขานะคะ ตัวนี้นะ Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งถูกพัฒนามาเพื่อสมาร์ทโฟน Galaxy โดยเฉพาะด้วย แล้วกล้องที่ให้มา เนี่ย เธอเป็นคนถ่ายรูปให้ฉัน เธอว่าไง กล้องเขาดีขึ้นปะ
มันดีขึ้นนะมันสวยขึ้น
คือมันมันมันสวยขึ้นปอนอะเป็นผู้หญิงทุกคนอย่างเราเนี่ยเห็นไหมเราพร้อมแต่งหน้าอยู่ตรงเนี้ยคือเราอะปอนเป็นคนชอบรูปที่มันสวยแต่ผิวมันธรรมชาติทุกคนเข้าใจว่ามันไม่โป๊ะแม่แม่คือมันเป็นความแบบผิวมันอมอมอมเหลืองนิดนิดมีความเป็น natural ไม่ได้ดูโป๊ะจนเกินไปสำหรับกล้องที่เขาให้มานะคะ กล้องหลังแบบนี้ให้มา สอง ตัว สิบสอง ล้านกับ สิบสอง ล้านเท่ากัน แล้วก็กล้องหน้าคือ สิบ ล้าน จัดทรงแป๊บใกล้ประชุมแล้ว หน้ามานะเอ้ยนะใจ
จะประชุมแล้วพี่ปอนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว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 แต่ไม่ได้ใช้ตัว Flip นะเธอ นี่จ้ะ เก็บวงเก็บหวีให้เรียบร้อย นี่ค่ะวันมี Samsung Galaxy Z Fold ห้า เครื่องนี้เหมาะมาก ๆสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่า working woman หรือว่าผู้ชายที่แบบเป็น business man ที่แบบ เฮ้ย ฉันทำนู่นทำนี่หลากหลาย เพราะว่าตัวเนี้ยอะ เดี๋ยวรอประชุมเลยละกันทุกคน ช่วงนี้มัน work from home ยังอยู่บ้างประปรายหรือว่าบางคนทำงานที่คาเฟ่ที่นู่นที่นี่แบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็ต้องทำงานหลายที่ต้องไปนู่นต้องไปนี่เข้าออฟฟิศวันละสามวันบ้าง ซึ่งตัว Fold มันตอบโจทย์สำหรับปอนด้วยและทุกคนด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหม หน้าจอด้านหน้าขอหยิบขึ้นมาอีกทีนะ หน้าจอด้านหน้าตัวเนี้ยเขาขนาดอยู่ที่ หกจุดสอง แล้วก็ด้านใน โอ้โห สะใจอ่ะ มันแบบมันบิ๊กบึ้มอ่ะ เจ็ดจุดหก นิ้วทุกคน แบบเนี้ยมันก็จะแบบเวลาเราดู ใครเป็นสายเทรด ดูกราฟหุ้น ใครเป็นสายประชุมก็แบบประชุมได้แบบจุใจมากและที่สำคัญนะ เขามี DeX Mode เครื่องนี้มันตอบโจทย์เพราะว่าเราสามารถ work ได้แบบ everywhere มากหรือใครเป็นแบบอยู่กับทีมเนาะตัว DeX Mode เนี้ยสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เราสามารถต่อเป็นแบบจอมอนิเตอร์ให้เป็นหน้าจอให้เราทำงานได้แบบสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มเลยเริ่มเลยมาเลยค่ะ พร้อมละ ที่สำคัญเลยค่ะ เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย S Pen แล้วก็ Multitasking อีกด้วยค่ะ เป็นไงพี่นัทครบไหมจ๊ะ วันมีทั้งพี่ Flip วันไหนจะเก๋ใส่กระเป๋าจงกระเป๋าจิ๋วเป็นสาวแฟชั่นวันไหนจะแบบทำงานบ้าง เดี๋ยวข้างบ้านสงสัย <laughs> ก็ใช้ Fold แบบนี้ได้ คือมันง่ายมากแบบเลือกได้เลย ใครที่เป็นสายเก๋อยากได้แบบเล็กๆกระทัดรัดเก็บง่าย Flip ได้เลยหรือว่าใครอยากจะเวทำงาน ดูดูดูนี่หน้าจอใหญ่สะใจก็มาตัว Fold แบบนี้เลย พี่นัทต้องลองนะ ต้องลองพับ แล้วจะพบ เย้ย